มา อยากรู้เรื่องราว dark ๆของเจ้าตุ๊กตาลาบูบูกันไหมครับ อย่างเช่นว่าไอ้เจ้าสิ่งเหล่านี้มันได้มาทำอะไรไม่ดีกับสมองของเรา หรือว่าทำไมคนต่างๆเนี่ยถึงได้แห่กันไปซื้อแห่กันไปอัพราคาจนกระทั่งบางทีไอ้ตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยนะมันเคยถูกประมูลเป็นเงินสูงสุดแบบ สี่ห้า ล้านบาทไทยก็ยังมีเลยนะครับ คือนั่นน่ะทำไมคนถึงได้บ้ากันไปแบบนั้น หรือว่ามันยังมีมุม dark อะไรที่แฝงอยู่ในเจ้าตุ๊กตาหน้าตาแบบแปลกประหลาดอะไรแบบนี้กันอยู่นะครับ ผมเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับผม โดยถ้าหากใครยังไม่รู้นะครับว่าตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยมันคืออะไร แอดก็ต้องขอบอกเพื่อนๆว่า เพื่อนๆไปอยู่ไหนมา ไม่ใช่แล้วครับผม คือถ้าหากเพื่อนๆยังไม่รู้จักตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยนะ เพื่อนๆก็เป็นพวกเดียวกับแอดเนี่ยแหละ เพราะสารภาพตามตรงนะว่าก่อนที่เราจะได้มารู้จักกับเจ้าตุ๊กตาหน้าตาแบบ กระต่ายก็ไม่ใช่หมีควายก็ไม่เชิงตัวนี้นะครับผม มันก็ต้องรอให้นู่นอะตอนที่เพื่อนของแอนนะครับเขาได้มาขอร้องให้เราใช้โควต้าของมือถือเราเนี่ยในการไปช่วยจองสั่งซื้อลาบูบูแบบ Limited Edition ของเขาให้หน่อยคือเหมือนกับว่ามันจะมีโควต้าแบบคนหนึ่งซื้อได้หนึ่งตัวอะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้นะแต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับผมมันก็เลยทำให้แอดได้มารู้จักกับเจ้าตุ๊กตาลาบูบูนี้แล้วเราก็แบบสงสัยมากเลยว่าโอ้โหทำไมมันต้องบ้าอะไรกันขนาดนั้นเลยเหรอแล้วทำไมลาบูบูเนี่ย มันถึงสามารถหลอกตังคนไปได้เยอะกันขนาดนั้นนะครับผม ก็คือเหมือนกับว่าไอ้เจ้าลาบูบูนี้เนี่ยมันจะเป็นของเล่นที่เกิดมาจากจินตนาการของลุงคาชิง ซึ่งไอ้คำว่าลุงเนี่ยแอดไม่ได้หมายความว่าเฮียแกเขาเป็นลุงนะแต่มันหมายถึงแซ่ของเฮียแกครับที่มีแซ่ว่าลุง เนื่องจากว่าเฮียแกเนี่ยเป็นศิลปินฮ่องกงคนหนึ่งที่ก็ได้ไปเติบโตแล้วก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ยังเนเธอร์แลนด์นะครับผมเฮียฮ่องกงคนนั้นเนี่ยก็เลยได้มีการนำเอาสองวัฒนธรรมอย่างเช่นพวกเทพนิยายเทพปกรณัมนิทานพื้นบ้านอะไรของพวกยุโรปอย่างพวกผีเอลฟ์ปีศาจภูตพรายอะไรเนี่ยมาทำให้มันมีสไตล์ความน่ารักกันแบบเอเชียครับผมจนกระทั่งทำให้มันได้กำเนิดเป็นเจ้าน้องลาบูบูเนี่ยแหละได้ขึ้นมานะครับผมที่หน้าตาของเจ้าน้องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับกระต่ายตาโตมีฟันอันแหลมคมพร้อมกับรอยยิ้มที่แบบแฝงเอาไว้ซึ่งความเจ้าเล่ห์นิดๆนะครับผมซึ่งในตอนแรกที่มันได้ถูกคิดค้นมาคือตั้งแต่ในปี สองพันสิบห้า นู่นแล้วนะลาบูบูเนี่ยมันก็ยังไม่ได้โด่งดังอะไรในวงกว้างกันเลยนะคือเหมือนกับมันจะมีแค่แบบแฟนๆบางคนที่เขาชอบคือชอบจริงๆอ่ะจะต้องไปหาซื้อมันมานะ จนกระทั่งในเวลาต่อมาลาบูบูเนี่ยมันก็ได้มาร่วมกับไอ้พวก Pop Mart หรือว่าไอ้ที่เขาทำตุ๊กตาอะไรเป็นของเล่นผู้ใหญ่ไม่ใช่ของเล่นผู้ใหญ่ตายแล้วพูดแล้วมันเหมือนเป็นสื่ออีกแบบนึงเลยคือมันจะเป็นของเล่นที่เด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดีนะครับผมที่ในตอนแรกเนี่ยไอ้เจ้าลาบูบูเนี่ยมันก็เหมือนกับจะดังอยู่แค่ภายในพวกคนจีนอะไรเท่านั้นแหละนะครับผมแต่ยังไม่ได้ดังไปทั่วโลกจนกระทั่งมันได้มาถึงในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยแหละ ที่อยู่ๆนะครับ เจ้าตุ๊กตาตัวนี้มันก็ได้เกิดดังเป็นกระแสตูมตามเลยแหละ ซึ่งโอเคแหละครับ เราเราที่เป็นคนไทยก็น่าจะรู้กันว่าไอ้ความจุดกระแสเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะ ก็คือการที่มีคุณลิซ่าแห่งแบ็คพิงค์เนี่ย แกได้ไปจกตุ๊กตาตัวเนี้ยแล้วมาถ่ายรูปคู่กันนะครับผมเจ้าตุ๊กตาเนี่ยมันก็เลยได้กลายเป็นกระแสที่แบบโด่งดังกันเลย แต่ว่าเอาจริงๆแล้วไอ้เรื่องราวการโด่งดังของลาบูบูเนี่ยมันจะมีมากกว่าที่เรารู้กันมากนะครับผม เพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูในกระแสการตื่นตุ๊กตาอื่นๆ หรือว่าของเล่นชิ้นอื่นอย่างพวก fidget spinner ตุ๊กตาเฟอร์บี้ ลูกเทพ ตุ๊กตาบราย หรือว่าถ้าเป็นแบบพวกผู้ใหญ่นะก็จตุคามรามเทพยังจำได้ไหม มันก็เคยมีปรากฏการณ์การแห่บ้าไปซื้อกันอัพราคากันเยอะแยะกันแบบนี้แล้วนะครับผม หรือถ้าแบบในช่วงล่าสุดที่ใกล้เคียงกับช่วงที่ลิซ่าได้ถือลาบูบูนี่ขึ้นมานะแอดไม่แน่ใจว่าในเมืองไทยเนี่ยเขาจะมีความดังแบบนี้กันหรือเปล่า มันก็คือการฮิตแก้วน้ำอันหนึ่งที่ชื่อว่า Stanley Tumbler นะครับ หรือว่าอ๋อบ้านเราเรียกว่าแก้วเยตินะแอดแอดจะขอเรียกว่าแก้วเยติก็แล้วกันนะ คือเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่าในโลกฝรั่งเนี่ยก่อนที่ไอ้ตุ๊กตาลาบูบูมันจะฮิตขึ้นมานะไอ้ไอ้แก้วน้ำเยติเนี่ยมันก็ฮิตกันมากจนแบบบางทีฝรั่งเขาแห่กันไปซื้อแห่กันไปอัพราคามาหรือบางคนเนี่ยก็ต้องมีแก้วน้ำเยติอันนี้เอามาไว้ข้างกายไม่ใช่ว่าเขาอยากจะดื่มของเย็นอะไรนะแต่เพื่อว่าจะมาประดับบารมีของตนเองครับให้คนอื่นเนี่ยได้มองเห็นเข้ามาและคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ดูหรูดูไฮโซดูชั้นสูงอะไรแบบนี้นะซึ่งลาบูบูในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็เหมือนกับจะเป็นอย่างนั้นเช่นกันนะคือนั่นแหละเพื่อนๆสังเกตไหมว่าทำไมบนโลกเราเนี่ยมันถึงได้มีปรากฏการณ์แบบเนี้ยอยู่ขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับผมและถึงแม้ว่าเราจะรู้เนี่ยมันก็ไม่วายที่เราเนี่ยก็จะได้ตกเป็นเหยื่อของพวกสิ่งของเหล่านี้อยู่เช่นเคยนะครับผมเราก็มาทำความเข้าใจกันกับหลักการของพวกที่นักการตลาดหรือว่าใครบางคนดีกว่าที่เขาอยากจะดูดตังค์นะครับเขาได้เข้ามาเล่นกับสมองเราครับผม โดยหลักการอันเนี้ยแอดจะขอแบ่งเป็น ห้าข้อหลักๆก็แล้วกันนะครับสี่ข้อหลักๆก็แล้วกันนะครับผมที่อย่างแรกเลยก็คือหลักการ spark ครับผมหรือว่าการจุดประกายความสงสัยอะไรสักอย่างให้ผู้คนเนี่ยได้หันมาสนใจในของชิ้นนั้นนะครับคืออาจจะไม่จำเป็นก็ได้ว่าคนคนนั้นเนี่ยอยากจะได้ของชิ้นนี้มาตั้งแต่ทีแรกหรือว่าจุดประกายแล้วค่อยจะมาซื้อของอะไรเลยแต่มันเป็นการทำไปเพื่อให้ผู้คนเนี่ยได้รับรู้ว่ามันมีของชิ้นนี้อยู่นะแล้วต้องหันมาสนใจหันมารับรู้กับของชิ้นนี้อะไรไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะครับผมซึ่งในกรณีของลาบูบูเนี่ยอย่างที่เราน่าจะรู้กันนะครับผมก็คือมันก็เกิดจากคุณลิซ่านี่แหละแกก็ได้จกเอาเจ้าตุ๊กตาโตตัวเนี้ยมานั่งถ่ายรูปกันด้วยเนอะจนกระทั่งทำให้แฟนๆของคุณลิซ่าทั้งแบบทั้งในและนอกสยามนะก็ถึงกับตื่นเต้นกันเลยครับอยากจะมีเจ้าตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยเอามาไว้ในครอบครองกันบ้างทั้งๆที่แบบบางคนเนี่ยก็ไม่เคยรู้จักกับเจ้าตุ๊กตาลาบูบูอะไรกันมาก่อนเลยนะแต่แบบมาเห็นลิซ่าเขาทำก็แบบอยากจะลุกคูลๆแบบลิซ่ากันบ้างอะเนอะ ก็เลยนั่นแหละไปจกไปสอยตุ๊กตาอันนี้กันมาเพื่อให้มันได้รู้สึกอินเทรนด์จนกระทั่งผู้ชายบางคนนี่ก็แบบมีเอาแอดเห็นนะมีเอาไอ้ตุ๊กตาลาบูบูอะมาทำเป็นพวงกุญแจห้อยกันอยู่เต็มกระเป๋าเลยนะคือแบบประเทศไทยสมัยนี้ก็แบบมุ้งมิ้งกันเยอะขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยหรือจะเป็นไอ้เรื่องราวการฮิตขึ้นมาของไอ้แก้วเยตินี่แหละที่มันจะมีเนื้อหาอะไรซึ่งตลกมากเลยนะก็คือเพื่อนๆรู้ป่าวว่าไอ้ตอนแรกอะมันฮิตมาได้ยังไง มันก็เกิดมาจากว่ามันมีวิดีโอของผู้หญิงคนหนึ่งอะซึ่งเขาก็ได้มาโพสต์ใน TikTok ว่าเนี่ย มันได้เกิดการประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อะไรขึ้นมาจนทำให้รถยนต์เนี่ยไฟไหม้กันแบบทั้งคันเลยนะคือพอเราไปดูในวิดีโอเนี่ยมันจะแบบ โครงรถอะไรที่แบบโดนไฟมาคลอกจนแบบไหม้มอดไปแล้วอะแต่แต่ว่าพอชีเจที่ได้ถ่ายกล้องเนี่ยแกได้เข้าไปดูในรถที่ประสบอุบัติเหตุนะชีเจก็กลับพบว่าไอ้แก้วน้ำเยติอันนั้นเนี่ยมันก็ยังได้วางอยู่ในรถในสภาพที่แบบไม่ได้รับความเสียหายอะไรจากเปลวไฟกันเลยหนำซ้ำพอเปิดแก้วออกมาเนี่ยโอ้โห น้ำแข็งที่ได้ใส่อยู่ในแก้วอ่ะมันยังแข็งปังกันอยู่หลายดุ้นเลยอ่ะคือแบบไม่ได้ละลายไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรสักนิดนึงเลยมันก็เลยได้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ Amazing ว่าโอ้ แก้วนี้เนี่ยมันช่างถึกช่างทนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จริงๆหนำซ้ำมันยังจะสามารถ เก็บน้ำแข็งให้สามารถทนทานต่อสภาพความร้อนข้างนอกอะไรได้กันอีกคือแบบ เวอร์วังกันมากอะทำให้แอดนึกถึงแบบเอเรื่องราวของกระเป๋าแบรนด์ดังในตำนานอันนึงเลยที่เขาบอกกันว่ามันมีการไปค้นพบกระเป๋าแบรนด์เนี่ยได้ไปตกจมอยู่แบบเรือใต้ทะเลอะแล้วแบบตกอยู่นานมากเลยนะแต่พอเอากระเป๋าเนี่ยกลับขึ้นมาเปิดก็กลับพบว่ากระเป๋ามันไม่ได้เสียหายอะไรเลยจนทำให้กระเป๋ายี่ห้อนั้นนะก็เป็นยี่ห้อที่แบบฮิตติดลมกันเลยซึ่งนั่นนะครับทั้งจากสามเหตุการณ์นี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นปรากฏการณ์อะไรที่แบบน่าทึ่งมากอะที่ทำให้คนน่ะได้หันมาสนใจกับเจ้าผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านั้นโดยที่พวกบริษัทผลิตของเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องโฆษณาอะไรเลยนะครับคือแบบใช้ให้การโพสต์ ไอ จี หรือ Twitter Facebook TikTok อะไรเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่โพสต์แล้วก็ใส่เรื่องราวไปให้ของนั้นเนี่ยมันดูแบบมีอะไรพิเศษขึ้นมาเจ้าของชิ้นนั้นน่ะมันก็เริ่มมีคุณค่าขึ้นมาแล้ว ฮ่าแต่ว่าไอ้สิ่งนั้นเองเนี่ยมันก็ยังไม่พอหรอกนะครับกับการที่จะทำให้ผู้คนได้หันมาติดตามหรือว่าหันมาบ้าคลั่งบ้าเห่อกับของชิ้นดังกล่าวครับแต่ทว่ามันจะต้องมาเจอกับขั้นตอนที่สองกันก่อนครับผม นั่นก็คือขั้นตอนในการสร้างฝูงแกะขึ้นมาหรือว่าทำให้คนรู้สึกแบบ เขาฮิตกันจนกระทั่งไม่อยากจะเป็นแกะดำกันนะก็ต้องมาหันมาสนใจทำตามด้วยนะครับซึ่งตัวอย่างของเรื่องนี้เองก็อย่างเช่นพอหลังจากที่กระแสของตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยมันได้มาดังกันแล้วใช่ไหมครับมันก็เริ่มมีคนเอามาโชว์เอามาอวดกันจนทำให้คนที่ถึงแม้ว่าในตอนแรกเนี่ยเขาจะไม่ได้อยากได้ลาบูบูมาไว้ในครอบครองนะ พวกเขาก็จะต้องไปหาไปขวนขวายอะไรกันให้มาได้ลาบูบูกันบ้างเนี่ยแหละนะครับผมซึ่งสำหรับคุณลุงป้าน้าอาอะไรที่แบบอาจจะฟังเรื่องแบบนี้ไม่เข้าใจนะครับลองนึกถึงภาพตอนนี้แล้วกันไอ้ตอนที่แบบจตุคามรามเทพอ่ะมันได้ฮิตกันขึ้นมาแล้วคนบอกโอ้ยพระนี้ดีใครได้มาแล้วมันจะนำโชคมันจะมาช่วยเสริมเรื่องการงานการเงินอะไรนะครับ ที่แบบตอนแรกๆบางคนก็ไม่ได้มีความเชื่ออะไรจะบูชาองค์จตุคามหรอกแต่พอโดนไอ้ข้อความเรื่องแบบโชคดีการงานการเงินอะไรเป่าหูมาเรื่อยๆแบบเนี้ยมันก็เกิดอารมณ์แบบอยากจะไปหาจตุคามรามเทพมาไว้ในครอบครองกันบ้างใช่ไหมครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันกับสิ่งที่แอดได้อธิบายกันไปบ้างนะครับผมแต่ถ้าว่าสิ่งที่ตุ๊กตาลาบูบูได้โหดแล้วก็น่ากลัวไปกว่านั้นเนี่ยก็เพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่ากล่องกาชาหรือว่ากล่องสุ่มนั่นเองนะครับผมก็คือไอ้กล่องที่แบบเราซื้อมาเราจะไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ตุ๊กตาตัวไหนในคอลเลกชันนะครับ ต้องซื้อมาก่อนแล้วเอามาเสี่ยงแกะเปิดดูอีกทีเพื่อจะให้รู้ว่าเราจะได้ตุ๊กตาตัวไหนนะครับผมที่บางคนเนี่ยเวลาเขาแกะกล่องเขาก็ไม่ได้แค่แกะกล่องธรรมดานะแต่มันจะมีวิดีโอประเภทแบบมานั่งแกะกล่องโชว์ลาบูบูให้กับคนที่ได้เข้ามาดูกันด้วยนะครับซึ่งไอ้นั่นแหละมันก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้สร้างกระแสความ hype หรือว่าสร้างให้ผู้คนเนี่ยได้เข้ามาสนใจกับเจ้าตุ๊กตาลาบูบูมากขึ้นไปอีกนะครับผมเนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมนุษย์เรานะครับเราก็มักจะเป็นสัตว์ที่ขี้สงสัยไงแล้วมนุษย์เนี่ยก็มักจะชอบเห็นสิ่งอะไรที่มันได้เปลี่ยนแปลงจากตอนแรกไปสู่สิ่งที่มันได้สำเร็จในตอนปลายนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นวิดีโอพวกทำอาหารหรือวิดีโอพวกสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรแบบรวดเร็วใช่ไหม ที่บางทีเนี่ยเพื่อนๆเคยมีอารมณ์ไหมเปิดดูวิดีโอการทำอาหารหรือวิดีโอคนสร้างบ้านอะไรในป่าเนี่ยถึงแม้เราจะรู้แล้วมันก็สร้างบ้านหรือว่าทำอาหารแค่นั้นน่ะแต่เราก็ยังดูวิดีโอนั้นตั้งแต่แรกจนจบนะครับผมเพราะว่ามันจะมีความรู้สึกอะไรฟินบางอย่างในสมองเวลาที่เราได้เห็นของเหล่านั้นน่ะมันได้กลายเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเช่นเดียวกันกับพวกการแกะกล่องกาชาโชว์หน้ากล้องเลยพอคนเขาไปดูว่าอุ้ยในกล่องจะเป็นอะไรแกะโชว์มาเสร็จเป็นตัวอะไรเนี่ยคนก็เห็นแล้วรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกฟินมันก็เลยได้ทำให้วิดีโอประเภทแกะกล่องโชว์เนี่ยนะก็เกิดอาการฮิตขึ้นมาเลยซึ่งก็ส่งผลให้ตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยได้ฮิตขึ้นไปต่ออีกนะครับที่ถ้าหากเพื่อนเพื่อนคนไหนไม่เชื่อแล้วก็เราก็มาดูตัวเลขเป็นการพิสูจน์แล้วกันที่เขาว่ากันว่าแค่ภายในเดือนมิถุนายนของปี สองพันยี่สิบห้า ปีเดียวเท่านั้นนะมันก็มียอดวิดีโอที่เกี่ยวกับการแกะกล่องโชว์ลาบูบูอะไรพวกนี้ลงไปมากแล้วกว่าหลายล้านวิดีโอเลยนะที่ยอดดูแต่ละวิดีโอเนี่ยก็ปาไปถึงนั่นน่ะยอดละหลักล้านสิบล้านกันเลยก็มีทั้งทั้งที่แบบมันเป็นแค่วิดีโอการแกะกล่องโชว์ใช่ไหมครับผมหรือแม้กระทั่งเจ้าแก้วเยติเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีกล่องกาชานะแต่มันก็จะมีวิดีโอ TikTok ประเภทคนเขาพยายามนำเอาแก้วไปทำคอนเทนต์อะไรร่วมกันอย่างเอาแก้วไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ด้วยแก้วไปเยือนมาแล้วกี่ประเทศทั่วโลกอะไรกันแบบเนี้ยนั่นแหละมันก็เลยทำให้คนที่เขาได้เห็นวิดีโอเหล่านี้บ่อยๆบ่อยๆในพวกสื่อโซเชียลนะ ก็เหมือนกับจะถูกสะกดจิตทำให้อยากซื้ออยากได้เจ้าของสิ่งนั้นมาโดยไม่รู้ตัวกันนะครับผมซึ่งเมื่อมันมาถึงเวลานี้เนี่ยแอดก็เชื่อได้เลยว่ามันจะต้องมีพวกนัก marketing หรือว่าพวกเจ้าของผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยเขาได้เริ่มมาเล็งเห็นโอกาสในการทำตังค์แล้วครับผมเพราะว่าทุกครั้งเลยนะเวลาที่ของอะไรได้ฮิตขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะมีกระแสที่เรียกว่า FOMO หรือว่า Fear of Missing Out ขึ้นมาซึ่งก็แปลเป็นไทยประมาณว่าการกลัวที่เราจะพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่างไปนั่นเองแหละครับผมจนทำให้เราเนี่ยต้องวิ่งเข้าไปหาสิ่งนั้นกันแบบไม่ยั้งคิดยั้งทำเลยยกตัวอย่างก็อย่างเช่นบางทีเพื่อนๆไปเดินห้างอ่ะเพื่อนๆเคยเจอไหมลดราคาวันสุดท้ายแล้วถ้ามาพรุ่งนี้เนี่ยราคาแบบนี้จะไม่มีอีกแล้วนะหรือว่าบอกว่ามันเป็น limited edition ถ้าหากเราไม่รีบซื้อตอนนี้ของก็จะหมดไปเลยซึ่งบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากได้ของอะไรชิ้นนั้นเลยนะแต่มันเกิดความรู้สึกแบบ ถ้าข้าไม่ฉกโอกาสตอนนี้ข้าก็จะพลาดอะไรไปเลยนะครับผมนั่นแหละ ในเวลาต่อมาพวกนักการตลาดหรือไอ้บริษัทที่ผลิตของเหล่านี้เขาก็ใช้หลักการเดียวกันเลยกับไอ้ตุ๊กตาลาบูบูหรือว่าแก้วน้องแก้วน้ำอะไรแบบนั้นนะก็คือ ทำให้ของชิ้นชิ้นนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นของที่ถ้าหากขาดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถหาซื้อกันมาได้อีกเลยนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นการผลิตตุ๊กตาขึ้นมาในจำนวนจำกัดนะครับที่ถามว่าบริษัทจะผลิตเพิ่มขึ้นมาได้อีกไหมเนี่ยก็บอกว่าเขาทำได้นะครับแต่เขาไม่ทำเนื่องจากว่าเขาอยากจะก่อให้มันเกิดกระแสโฟโมขึ้นมาหรือว่าอยากจะให้สมองของคนเราเนี่ยได้รับความเครียดขึ้นมาเนี่ยแหละที่แบบถ้าไม่ซื้อของแบบนี้นะจะไม่ได้เลยแล้วก็ซื้อมันแบบไม่ยั้งคิดนะครับผมคืออันนี้เนี่ยมันจะมีการศึกษาด้วยนะว่าเวลาคนที่เราได้เกิดอาการโฟโมหรืออาการที่กลัวว่าเราจะพลาดบางสิ่งบางอย่างขึ้นไปเนี่ยสมองเรานะครับมันก็จะหลั่งสารที่เรียกว่าคอร์ติซอลหรือว่าสารแห่งความเครียดเนี่ยขึ้นมาอยู่ในหัวเยอะๆเลยซึ่งพอมนุษย์เราได้มีสารอะไรแบบนี้ขึ้นมามากเท่าไหร่นะมันก็จะทำให้การตัดสินใจแบบมีเหตุผลของมนุษย์เรานะได้ลดลงกันอย่างมีนัยยะสำคัญเลยนะครับผม แต่นอกจากนั้นยังไม่พอเพราะบางทีพอเรารู้ว่าถึงแม้ว่าซื้อของชนิดนั้นไปเนี่ยมันจะเป็นสิ่งไร้ค่าอะไรนะแต่พอเราเกิดอาการโฟโมเนี่ยมันก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งควบคู่ขึ้นมาด้วยก็คือการพยายามหาเหตุผลที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยขึ้นมาสนับสนุนในการซื้อของครั้งนั้นครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นซื้อไปเถอะไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยถ้าเราซื้อเก็บเอาไว้นะเก็บไว้นานๆราคามันก็จะพุ่งไปหลักหมื่นหลักแสนอะไรกันก็ได้ เพราะดูสิเนี่ยที่จีนนะเขายังมีข่าวหรือว่ามันมีการประมูลตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยให้ราคาพุ่งไปสูงถึงหลักแสนหลักล้านบาทไทยกันได้แล้วนั่นแหละด้วยเหตุผลมันดูดีขนาดนี้นะคนก็เลยได้ไปกว้านซื้อกันมาเลยนะครับทั้งๆที่แบบบางคนเนี่ยซึ่งก็คือส่วนใหญ่ด้วยเนี่ยแหละก็ซื้อกันมาทั้งๆที่ความตั้งใจจริงแต่แรกเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะซื้อมาเก็บเพื่ออัพราคากันอยู่แล้วเนี่ยแหละแต่เหมือนกับหาเหตุผลมา เพื่อทำให้ตนเองซื้อแล้วไม่รู้สึกผิดนะครับผมแต่นอกจากนั้นเองมันก็ยังมีอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่น่ากลัวซึ่งพวกบริษัทเหล่านี้มักจะเอามาใช้เล่นกับสมองของพวกเรานะครับนั่นก็คือการทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความสุขให้สมองเนี่ยได้หลั่งสารโดปามีนอะไรออกมาซึ่งฟังแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมแบบมีความสุขแล้วแล้วมันไม่ดียังไงอ่ะเราก็ต้องบอกว่าเพราะผลข้างเคียงของสารโดปามีนหรือสารที่ทำให้คนได้มีความสุขเหล่านี้นะครับมันก็ยังจะทำให้คนเราเนี่ยได้เกิดอาการเสพติดได้ด้วยยังไงล่ะยกตัวอย่างก็อย่างเช่นคนที่เสพติดในของกินอะไรบางอย่างหรือเสพติดในเรื่องราวของการโอโบจามะจนกระทั่งแบบเลิกไม่ได้กันเลยนะครับผมเนื่องจากว่าลึกๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีความโหยหาเจ้าสารโดปามีนเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับผมแล้วพอมันจำได้ว่าอ๋อเนี่ยพอเราไปกินของแบบนี้มาเราไปโอโบจามะมาแล้วมันทำให้โดปามีนเนี่ยมันได้หลั่งขึ้นมาเยอะแยะนะครับผมร่างกายก็จะพยายามผลักดันให้เราเนี่ยได้มุ่งหน้าเข้าไปสู่สิ่งนั้นอีกนะครับจนมันทำให้บางคนเนี่ยถึงกับเสพติดโอโบจามะเลิกไม่ได้เลยหรือบางคนนี่ก็แบบเออ เลิกหยุดกินช็อกโกแลตอะไรไม่ได้ประมาณนั้นนะครับผมซึ่งในกรณีของตุ๊กตาลาบูบูนี้เองเนี่ยมันก็เหมือนกับความรู้สึกฟินๆในตอนที่ได้แกะกล่องกาชาเห็นไหมพอแกะมาแล้วนะก็โอ้รู้สึกมีความสุขหรือว่าพวกที่ดูวิดีโอเขาแกะกล่องโชว์เนี่ยก็มีความสุขตามแล้วก็ไปหวนหาความสุขแบบเนี้ยเพิ่มเติมก็คือการไปซื้อไอ้กล่องลาบูบูพวกนี้มาแกะเพิ่มหรือไอ้คนที่ได้ดูวิดีโอจนฟินๆกันไปแล้วบางทีก็ไปซื้อลาบูบูเนี่ยมาแกะกล่องกันเองบ้างนะครับยอมรับมาใครที่มีอาการแบบนี้ไปแล้วบ้างแต่ว่าเท่านั้นมันยังไม่พอนะครับผมเพราะว่าพอไอสารแห่งความสุขเนี่ยมันได้ไปปะปนกับสารแห่งความเครียดก็คือทั้งโดปามีนปรับรวมกับคอร์ติซอลใช่ไหมแบบกลัวว่าจะไม่ได้ซื้อบ้างบวกกับอยากจะไปซื้อกล่องกาชาอะไรบ้างมันก็ยิ่งทำให้การตัดสินใจแบบมีเหตุผลของมนุษย์เราเนี่ยได้ลดลงขึ้นไปอีกนะครับผมซึ่งนั่นก็จะหมายความว่าอะไรล่ะก็หมายความว่าเราก็จะแห่ไปซื้อเจ้าของสิ่งนั้นที่มันได้อยู่ในกระแสเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นแบบไม่มีเหตุผลอะไรกันแล้วเลยนะครับผม แต่นอกจากนั้นมันยังไม่พอมันยังมีกลยุทธ์พิเศษอีกที่เขาเรียกว่า culture locking นะครับหรือว่าการผูกพันทางวัฒนธรรมนั่นเองที่มันจะทำให้คนคนนั้นนะถึงแม้จะไม่สนใจตุ๊กตาลาบูบูหรือบอกลาบูบูมันน่ากงน่าเกลียดอะไรกันแบบเนี้ยแต่ว่าเมื่อเขาได้มาเจอกับกลยุทธ์ culture locking แบบเนี้ยบางทีก็อาจจะหลงไปซื้อตุ๊กตาลาบูบูมาได้นะซึ่งสิ่งที่พวกเขาได้ทำก็อย่างเช่นการไป co กับแบรนด์ต่างๆไงอย่างเช่นไป co กับพวกแฮร์รี่พอตเตอร์เอยมินเนี่ยนเอยคือทำลาบูบูออกมาเป็นลาบูบูสไตล์มินเนี่ยนอะไรกันแบบนี้นะครับผมมันก็เลยได้ทำให้คนที่จะเดิมไม่สนใจลาบูบูแต่เป็นแบบแฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นแฟนๆมินเนี่ยนหรืออาจจะเป็นโปเกมอนอะไรก็ได้เนี่ยก็เริ่มอยากจะมาได้ลาบูบูแล้วเพราะแบบมันมีความคาบเกี่ยวกันระหว่างลาบูบูตัวนั้นมันเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งไอ้กลยุทธ์อันเนี้ยเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ใช้แค่ลาบูบูหรอกนะยกตัวอย่างก็อย่างเช่น ของเล่นของพวกร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดแบรนด์ดังหลายๆแบรนด์นะที่เขาก็มักจะไป co กับการ์ตูนที่ดังๆในตอนนั้นบ้างเอาตัวการ์ตูนมาทำเป็นของเล่นซึ่งมันก็จะทำให้ลูกค้าที่เขาได้แบบเป็นแฟนๆของการ์ตูนเรื่องนั้นเนี่ยได้แห่กันไปซื้อชุดเซตอาหารนะครับถึงแม้ว่าจะไม่อยากกินก็เถอะแต่แต่อยากได้ไอ้ตัวการ์ตูนตัวนั้นนะนะแต่ร้านอาหารเขาก็ไม่สนใจหรอกนะครับเพราะว่าเขาก็ขายอาหารได้ซึ่งในกรณีของลาบูบูนี่ก็เช่นกันนะครับก็คือแบบอ่ะถึงแม้จะเกลียดลาบูบูเนี่ยแต่ก็มาซื้อเพราะมันเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรประมาณนั้นแต่ถ้าว่าไอ้คนที่ได้มาซื้อลาบูบูไปเพราะแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยไปไปมามาก็อาจจะเกิดความผูกพันต่อลาบูบูและในเวลาต่อมาเขาก็อาจจะมาซื้อลาบูบูในคอลเลกชันอื่นๆก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะซึ่งนั่นแหละมันก็ได้ยิ่งทำให้ไอ้พวกของตามกระแสเหล่านี้มันก็เกิดอาการฮิตมากขึ้นมากขึ้นไปอีกนะครับผมแต่ถ้าว่าจุดบอดของพวกของตามกระแสฮิตเหล่านี้มันก็มีอยู่เหมือนกันนะก็คือเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าไอ้ของที่มันได้ฮิตแบบอยู่ๆก็ดังตูมตามขึ้นมาในระยะคืนเดียวเนี่ยส่วนใหญ่นะครับกระแสของมันเนี่ยก็จะดังได้ไม่นานหรอกเสร็จแล้วก็เงียบเป็นป่าช้ากันไปเลยนะครับยกตัวอย่างที่ผ่านมาก็อะไรอย่างไอ้ตุ๊กตาเบอร์บี้เบอร์บี้เฟอร์บี้ ตุ๊กตาบลายตุ๊กตาลูกเทพ fidget spinner โดนัทยี่ห้อดังๆที่วางตามห้างหรือจตุคามรามเทพเนี่ยนั่นน่ะไอ้ของเหล่าเนี่ยตอนนี้มันไปอยู่ไหนกันหมดแล้วล่ะครับผมคือถึงแม้มันก็จะมีอยู่บ้างแหละนะแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เป็นกระแสฮิตๆกันแล้วใช่ไหม ซึ่งนั่นน่ะก็เพราะว่าจุดอ่อนอย่างหนึ่งของสิ่งของที่มันฮิตๆเหล่านั้นนะก็คือคนเนี่ยเขาไม่ได้ไปซื้อสิ่งของเหล่านั้นจากการที่รักจากการที่ผูกพันในตัวตนของสิ่งของเหล่านั้นจริงๆน่ะ คือถามว่าไอ้ตุ๊กตาเฟอร์บี้อ่ะปัจจุบันมันยังมีคนซื้อมันยังมีคนเก็บอยู่ไหมมันก็คงจะมีนั่นแหละแต่ว่าไอ้คนพวกนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนประเภทที่แบบก็ชอบก็รักเฟอร์บี้จริงๆก็เลยอยากจะซื้อมาสะสมกันแบบนี้นะครับผมไม่ใช่แบบแค่เล่นไปเพื่อตามกระแสยังไงล่ะ นั่นแหละครับผมมันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ไอ้ของอะไรต่างๆที่ไม่ได้ฮิตตามกระแสนะมันก็ดังอยู่แค่ช่วงเดียวเสร็จแล้วก็แบบเกิดความเงียบดับไปเลยคือคนที่เขาเคยซื้อไปแล้วก็คงจะคิดว่าแบบแล้วแล้วข้าซื้อมาทำด่อยอะไรในตอนนั้นเนี่ยแล้วเมื่อถึงตอนนั้นแหละทุกคนก็จะเริ่มมาเสียดายเงินกับที่เราได้เสียไปกับของสิ่งนั้นแล้วนะครับเพราะบางทีก็แบบอุ้ยบางคนเสียไปเป็นหลักหมื่นหลักแสนกันเลยนะนั่นแหละครับแอดก็เลยอยากจะลองเตือนเพื่อนๆว่าดูกันหน่อยแล้วกันว่าเวลาเราจะซื้อของอะไรตามกระแสเนี่ย เราซื้อเพราะว่าเราอยากได้มันจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเรากำลังโดนใครหรืออะไรบางอย่างล้างสมองเราอยู่นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยยุคนี้เนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกันใช่ไหมตังค์มันก็ไม่ใช่หามาได้ง่ายๆนะครับผมดังนั้นก็เตือนเอาไว้ด้วยความหวังดีนะเด้อแต่ถ้าหากใครมี fan art อยากจะส่งมาอวดอยากจะส่งมาอะไรนะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย